นู่นน่ะ เห็นยอดนั้นไหม ครับ เคยเห็นต้นไม้นั้นไหม ครับ ไปอีก
เมื่อวานอายุ76เนี่ยขึ้นถึงนะ
เจ้าสาวเอามือโอเค
พร้อมไหมเอาใหม่ก็เอาตั้ง
เจ้าบ่าวเอามือโอบไหล่
สายลมหนาวในเดือนธันวาคมเริ่มพัดมาอีกครั้ง บอกให้รู้ว่าฤดูแห่งความสดชื่นได้มาเยือนในปีนี้ พร้อมกับนักเดินทางหลายคนที่กำลังเริ่มต้นอีกเช่นกัน และครั้งนี้เป็นทริปแรกของหลายปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มออกเดินทางเป็นกลุ่ม การรวมตัวครั้งนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคิดถึง หลังจากที่เราไม่ได้เที่ยวด้วยกันมานานหลายปี วันนี้พวกเรากลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อออกเดินทางไปบนเส้นทางใหม่ๆ และสร้างความทรงจำดีๆให้กันและกันพะเยาอาจจะเป็นจังหวัดที่หลายคนมองข้าม แต่สำหรับเรา มันคือจุดหมายที่มีทั้งธรรมชาติ ความสงบ และเส้นทางที่น่าสนใจ โดยจะล่องขึ้นไปทางจังหวัดพิษณุโลก อุตรดิตถ์ แพร่ และจังหวัดพะเยาเส้นทางที่เริ่มขึ้นภูเขา และบอกลาฝุ่นควันในเมือง พร้อมกับสูดธรรมชาติให้เต็มปอด และเตรียมรับกับเส้นทางสีเขียว ระหว่างทางเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราได้เติมพลัง และยังเป็นช่วงเวลาที่เราได้หัวเราะกับเรื่องราวต่างๆ การเดินทางเป็นกลุ่มทำให้ทุกคนไม่รู้สึกเหงา มีคนช่วยกันวางแผนการเดินทาง มีเพื่อนช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และมันทำให้การเดินทางสนุกขึ้นอีกหลายเท่า ก่อนที่จะมุ่งหน้าสู่ภูลังกา เราจะแวะพักบ้านญาติพี่หมีในตัวเมืองพะเยา เพื่อเตรียมความพร้อมร่างกายก่อนเดินขึ้นเขา หลังจากเดินทางมามากกว่า 10 ชั่วโมง
ไม่ใช่น้ำประปานะประปาใช้เมื่อยามน้ำขาดแคลน
เนี่ย
โบ๊ทมาอยู่ขนาดนี้แล้วจะเอาไปต้มยำทำแกงได้หมดอ่ะ
คิ้วผมได้
นาตีกับโบ๊ทเนี่ยยังไงก็ได้ <laughs> สองคนเนี้ย
พี่ตีไปได้อยู่แล้วพี่ตีมีรองเท้า
เออ
มีรองเท้าแล้ว
โอ้ยนิ่มด้วย
นี่เหมือนเหยียบขี้
แต่ว่าสักพักมันจะปวดตรงนิ้ว
มันบีบ นี่เหมือนเหยียบขี้
ใส่รองเท้าเดินขึ้นแล้วแหละ เย็นตีน เพราะว่าเราอยู่ก็อยู่ยัน เลิกเลยยัน
มืด
ต้องรอรับ
เพราะว่าต้องรอ6 โมงไง เพราะต้องขึ้นบ่าย 3ถึงจะทันเขาบอก ถามเขาแล้ว
ช่วง
แต่ผมว่ารถเขารู้ว่าเขาต้องขึ้นตอนไหนอยู่แล้ว
ไม่ก็ถามรถไปแล้วไงเราไปแค่ตอน
ไม่แต่
ตอนเย็นไง
เราอะตอนเช้าเราอยู่ที่ช้างน้อยอยู่แล้ว แต่ว่าจะออกมาสักตี 5ถ้ามีทะเลดาวนะ มันจะได้ ตอนเช้า
ถ้าเอาแสงเช้าเราไม่ต้องขึ้นไปข้างบนก็ได้ไง อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามรีสอร์ทก็ถ่ายได้แล้วไง
ก็ไปที่เมจิกอะสวยสุด
การเดินทางในวันนี้ได้จบลง พร้อมกับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากพี่กิมและพี่หมง เจ้าบ้านที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี พร้อมกับอาหารมื้อเย็นเต็มโต๊ะ
เดินไปเหรอไหมแกงอะไรมา ขอคำชมนะว่าแกงอร่อยไหม
ขอคำชมนะ
คำชมบอกได้ขอคำชมว่าอร่อยหรือไม่อร่อย แกงนี้มันมีจากเพชรบุรีที่เดียว
อันนี้แกงพริก
แกงหลอกเขาเรียกว่าแกงหลอกเพราะอะไรถึงเรียกว่าแกงหลอก เพราะว่ามันจะแกงส้มก็ไม่ใช่แกงเขียวหวาน เพราะมันมีส้มมะขามเปียกแต่ใช้น้ำพริกแกงเขียวหวานแล้วใส่กะทิแต่ใส่ เปรี้ยวมะขาม
อาหารมื้อเช้าในวันนี้ไม่เพียงแค่เติมเต็มท้อง แต่ยังเติมเต็มหัวใจ มันคือช่วงเวลาที่ทำให้เราได้สัมผัสถึงความเรียบง่าย ความอบอุ่น และก็ถึงเวลาบอกลาด้วยรอยยิ้ม พร้อมที่จะออกเดินทางต่อในวันนี้ พร้อมออกเดินทางในช่วงสายๆ การขี่มอเตอร์ไซค์ในวันนี้ ไม่เพียงแค่การเดินทางไปถึงจุดหมาย แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่เราได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้า พร้อมกับเพื่อนร่วมทางอีกหลายคนที่พร้อมใจกันเดินทางในวันหยุดยาว เส้นทางจากตัวเมืองพะเยาสู่ภูลังกา เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ สองข้างทางเป็นทุ่งนาสีเขียว บวกกับวิวภูเขาที่สลับกัน หลังจากการเดินทางมาถึงที่พักในภูลังกา จุดหมายของวันนี้ คือเราจะขึ้นสู่ยอดภูลังกาในช่วงบ่าย 3 โมง และตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาให้เราได้พักผ่อน และเตรียมตัวกันก่อนเดินทางไกล
อันนี้ของเรานะ นักท่องเที่ยวที่จะไปถ่ายรูป เจ้าของยูทูบเบอร์ ชื่อดังเปล่าไม่รู้ แต่นี่ของพี่ขับรถ ที่ขับรถพาเราเที่ยว ดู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  DJI ด้วย แต่อันนี้ไม่มี DJI ด้วย ดูคุณภาพ
บ่าย 3 โมงตรงตามเวลานัดหมาย พี่พันธ์โชเฟอร์ผู้มากประสบการณ์ในเส้นทางขึ้นภูลังกามาเกือบ 10 ปี ก็มารอรับเราถึงที่พัก และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญที่รู้ทุกซอกทุกมุมของเส้นทางนี้ พร้อมเล่าถึงประสบการณ์ความทรงจำดีๆ ให้เราฟังอีกมากมาย
จะขึ้นดอยภูนม 200 เมตร แล้วก็ยอดดอยภูลังกา 600
ก็รวมเป็นเกือบโล
ก็ประมาณ 800 เมตร แต่ป้ายเขียนอยู่ที่ 600
แสดงว่าป้ายโกหก
เดิมทีป้ายเดิม 800 เขียนเยอะเดี๋ยวคนไม่เดิน บางคนเขานึกว่าตรงผาช้างน้อยเป็นภูลังกาก็เลยสับสน ตอนนั้นเป็นวนอุทยานภูลังกา เรามอบให้กับน่านได้ประมาณ 7-8 ปี ปีนี้ 8 ปีแล้ว
มันอยู่ในเขตน่านนะคะพี่
มันเป็นเขตรอยต่อครับ ก็เลยมอบขึ้นกับอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน
เส้นทางขึ้นยอดภูลังกาค่อยๆ แคบขึ้นเรื่อยๆ ไล่ระดับสูงขึ้นไปตามแนวภูเขา เส้นทางเริ่มท้าทายและลำบากขึ้นทุกที โดยทางที่โอบล้อมด้วยต้นไม้และเนินเขาสูงชัน การเดินทางครั้งนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่พันธ์ที่รู้จักทุกโค้งของเส้นทางนี้เป็นอย่างดี
เห็นว่าเมื่อกี้เห็นน้ำจากเขาวัดเปล่าน้ำธรรมชาติเลยนะ
แต่ขึ้นตั้งแต่กลางตุลาแล้วครับ ตอนนั้นยังขึ้นใช้โซ่พันล้อสี่เส้นน่ะ ถนนมันลื่น มันเปียก ใช่ปลายฝน
ช่วงไหนสวยที่สุด
ที่ว่าประมาณเดือน 11สวย
พฤศจิกาเดือนที่แล้ว
ใช่ มาตอนเช้ากับตอนเย็นก็มีหมอกตลอดนะความชื้นมันสูงเนาะ ทะเลหมอกตลอดเลย
นะ
One day I was so sad that it made me ill. This boy said that he's sorry, but he doesn't feel like he should have, or at least that's how I thought he should.
ก็
Since that day, I'm still wishing he would.
ไป ไปไหวป่ะพวก
One day I was so mad that it made me cry. The boy I loved turned into someone else's guy. So I turned my back and walked until I couldn't see how it feels when he's not with me. So I cried my head off. I've dried my tears
เดินไปสิ
under the sun. I put my hands up in the air and I'm having fun.
พระจันทร์ขาวเลย ตอนนี้จะพาอะไรก็พาไปก่อนเลย ไกลไหมครับ
เป็นยังไงสวยไหมครับ สวยมากนู่นน่ะเห็นยอดนั้นไหมเคยเห็นต้นไม้นั้นไหมไปอีก
Boy said that he's sorry, but he doesn't feel
แต่พอขึ้นไปแล้วจะแบบ
he should have, or at least that's how I thought he should.
ก็ไม่รู้ว่าอยู่กับภูลังกาผมเข้าใจที่นี่
เขาอยากมาแค่ Magic Mountain
ไอ้ก้อนนั้นน่ะ ไอ้ก้อนนั้นไอ้ก้อนนั้นน่ะไม่ก็คือตอนนั้นของตตีแล้วตีมาทำไม
So I
ไอ้ความหวังของตีความฝันของตีตรงนู้นตรงนี้ไม่ใช่แล้วตีตามมาทำไม
ใช่ไหมตีจะมา
dried my tears
เออแล้วตีตามมานี่ทำไม
under the sun. I put my hands
ถ้ามี zipline ผมกล้าหัวลงนะ
in the air.
ทำไมลิ้นเลิ้นพันมาแล้ว
So I cried my head off.
มันนั่งอะไรตรงนี้ล่ะ
Dried my tears under the sun. I put my hands up in the air and I'm having fun. I'm having fun.
หลังจากเดินขึ้นมานานครึ่งชั่วโมง กับความเหนื่อยทุกก้าว ในที่สุดเราก็ได้มายืนอยู่บนยอดดอย ความเหนื่อยทั้งหมดถูกชดเชยด้วยความงดงามรอบตัว เราสามารถมองเห็นวิวภูเขาสลับซับซ้อนได้รอบทิศ ทั้งหมอกที่ลอยเอื่อยๆและลมเย็นที่พัดผ่านทำให้ที่นี่ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นความประทับใจที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ความงามของยอดดอยภูลังกา กับแสงพระอาทิตย์ตกดินที่อยู่ไกลๆ แต่งแต้มขอบฟ้าด้วยสีทองส้ม แต่เมื่อถึงเวลาต้องเดินลง เส้นทางที่เคยผ่านมายิ่งดูเงียบสงบและลึกลับมากขึ้น แสงไฟเล็กๆจากไฟฉาย กลายเป็นเพื่อนคู่ใจในช่วงขาลงจากยอดภู
จริงๆประวัติของภูลังกา บนเนี้ยเมื่อก่อนมันมีคนอยู่ แล้วเขาก็ย้ายลงไปอยู่ตรงผาช้างน้อยนั่นแหละ
ทำไม
ก็คือบนเนี้ยมันอาศัยอยู่ยากไง มันจริงๆก็ใช้คำว่าทุรกันดารได้ มันสภาพความเป็นอยู่มันไม่ค่อยดี แล้วเขาก็ไป ย้ายตั้งรกรากใหม่ที่ ตรงผาช้างน้อยอ่ะที่เราพักอ่ะ ตรงเนี้ยมันก็เลยไม่มีคนอยู่แล้ว
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
สั้นละ
อ้าวเก่งมาก
ทุกอย่างดูเงียบลงกว่าขาไปอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีเสียงพูดคุยหรือหัวเราะเหมือนตอนทางขึ้น ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกลเกือบ 1 กิโลเมตร ทำให้การนั่งบนรถครั้งนี้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนแทน ผาช้างน้อย จุดชมวิวที่หลายคนมักเข้าใจผิด คิดว่าเป็นยอดภูลังกา จากจุดนี้เราจะมองเห็นภูเขาหินที่โดดเด่นกลางสายหมอกจางๆ โดยมีภูเขาน้อยใหญ่ล้อมรอบเหมือนภาพวาด และแสงอาทิตย์แรกของวันก็ค่อยๆสาดแสงให้วิวเบื้องหน้าดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้น การเดินทางเป็นกลุ่มไม่ได้มีแค่เสียงหัวเราะ แต่ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ แชร์ประสบการณ์ที่ไม่อาจหาที่ไหนได้ การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้แค่เติมเต็มพลังใจ แต่ยังย้ำเตือนให้เราเห็นคุณค่าของมิตรภาพ และธรรมชาติที่งดงามควรค่าแก่การรักษา ทริปนี้อาจจะจบลง แต่เรื่องราวดีๆ จะยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราไปอีกนาน